สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ พอดีวันนี้ผมจะมา ลองขัดรอยขีดข่วน ที่ มันเป็นรอยตามรถเรานะครับ อันนี้เป็นรอยน่าจะเป็นรอยที่รูดมาน่าจะนานแล้วล่ะ น่าจะได้เป็นปี2ปีแล้ว พอดีผมซื้อไอ้นี่มา เนี่ยครับ ครีม ขัด สีลบรอย ผมก็เลยจะลองมารีวิวดูว่า มันขัดออกได้จริงหรือเปล่า แล้วเรามาดูกันครับว่าจะออกหรือเปล่า ไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้รอยรูดนะครับแล้วก็ อันนี้รอยหนึ่ง อันนี้ยาว ยาวจากนี้มานี่เลยนะครับเรามาดูกัน ยุงกัด ขนาดอยู่ในบ้านยุงยังกัด ครับเริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับนี่ จากรอยตรงนี้ ยาวมานี่มาถึงนี่ เอ้ยไม่ใช่จากรอยตรงนี้นะครับ ยาวมา ตรงนี้ นี่นะครับ เพราะตอนแรกมันมีรอยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันออกแล้ว นี่ครับออกแล้วนะครับ นี่ ออกแล้ว ตอนนี้นะครับเดี๋ยวนะครับให้ดู ตรงนี้จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้มานี่จืดมานี่ ตอนนี้ออกหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันยังเป็นรอยที่แบบว่าที่แบบเหมือนได้ว่า มันเบียดกันแล้วมันเป็นบุบเข้า นะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ มันจะเป็นรอยบุบอยู่ เพราะว่าคือเหมือนได้ว่า คุณเมียผมอะเขาไปเบียดไม่รู้เขาไปเบียดอะไร แต่มันเป็นรอยบุบอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูแผลต่อไปแผลนี้แผลใหญ่ แผลนี้แผลใหญ่นะครับนี่ แผลใหญ่เลย เนี่ย รอยรูดบุบด้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวใส่น้ำยาอีกรอบนึง นี่ครับเริ่มออกแล้วนะครับเริ่มออกแล้ว ขัดไปเรื่อยๆครับ อาจจะมีเสียงดังอิดออดอิดออดหน่อย นี่ครับ เริ่มออกแล้วนะครับเริ่มออกแล้วนี่ เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆนี่นะครับจากรอยที่เยอะๆแต่ตรงนี้มันจะบุบเพราะว่าเบียดมา ผมจำไม่ได้ว่าคุณภรรยาผมไปเบียดอะไรมา เพราะมันนานแล้วเป็นปี2ปีแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ ตอนนั้นเขาเพิ่งหัดขับรถใหม่ๆ เนี่ยครับเริ่มออกแล้วนะครับดู นี้ นี่ แต่มันจะเป็นรอยบุบเพราะว่าไปเบียดมาเขาเบียดมา ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเบียดอะไรมา เพราะว่าตอนนั้นหัดขับรถใหม่ๆ เนี่ยครับออกแล้วนะครับเนี่ยออกแล้วแต่มันยังเป็นรอยบุบเพราะมันบุบแล้ว เนี่ยครับให้กล้องดูใกล้ๆเนี่ยครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ เนี่ยครับออกแล้วนะครับ ออกแล้วออกแล้วนะครับเกลี้ยงแล้วด้วย เดี๋ยวเรา เกลี้ยงแล้วด้วยออกแล้ว สีออกเลยเนี่ยสีไม่ออกครับแต่ว่าที่รอยขีดข่วนอ่ะมันออกเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นรอย เบียดมา เนี่ยครับ ปิ้งเลยเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ย ครีมเขาดีนะครับ นะครับ อันนี้ตรงนี้ออกแล้วนะครับออกนี้ออกแล้ว อันนี้จะเป็นรอยขีดข่วนแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย เราก็เช็ดแล้วมันก็ออกนะครับ รอยขีดข่วนพวกยางมะตอยอะไรเงี้ย นี่แผลหนึ่งอีกแผลหนึ่งนะครับอันนี้ อีกแผลหนึ่งอันนี้ใหญ่ๆเลย ตรงนี้ เรามาดูกันว่าออกไหม เห็นไหมครับออกแล้วครับออกแล้วครับเนี่ยแต่เนี้ย อาจจะไม่ออกเพราะว่าเป็นสีมันลอก คือรถเนี่ย รถผมเนี่ย เป็น10 ปีแล้ว ซื้อมา10 ปีแล้ว เป็นระยะเวลา10 ปีแล้วอันนี้สีมันลอกออกเพราะว่ามันเป็นสีเก่า นะครับประมาณนี้ นี่ ไหนวะแผลฝั่งนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องบ่าวลาว Channel คู่รักต่างวัยด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าบ่าวลาว Channel คู่รักต่างวัย มันจะมีรูปขึ้น แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนกิ้งๆ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ